สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เป็นแนวข้อสอบจากเขตนะคะ คุณครูขึ้นตัวใหญ่ให้ดูเลย ชัดเจนมากเลยนะคะ ไม่อ่านว่ามาตราตัวสะกดนะคะ ไม่อ่านว่ามาตราตัวสะกดนะคะคำนี้เป็นคำพิเศษต้องจำนะคะ อ่านว่ามาตรา มาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กน แน่นอน นักเรียนที่น่ารักของคุณครูเห็นคำว่านอนหนูเป็นตัวสะกด นักเรียนบอกโอ้รู้เลยรู้เลย เขาชอบบอกกันอย่างนี้ ตัวนี้หนูรู้เลยว่ามันคืออะไร รู้เลยว่ามันคือแม่กนค่ะคุณครูนะ แม่กนก็แม่กนค่ะ ถูกต้องค่ะเก่งมากลูกอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า เสียเวลาช้าไม่ได้แล้วนะคะอ่ะมาดูกัน ขอเขียนนะคะกนกล เวลาเขียนนักเรียนพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะกนกลเนี่ยเขียนได้พูดได้ แต่เวลาอ่านต้องบอกว่ากโอนกล แต่เวลาเขียนเขียนไปเลยจำไปเลยกนกลเออไม่ผิด แต่เวลาอ่านต้องอ่านกโอนกล เทคนิคนี้แล้วแต่ความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลนะคะ เอาล่ะ ไปดูกันเลย พออานอพาน แม่กลแน่นอน นออานอนาน แม่กล จออีนอจีน แม่กล ปออูนอปูน แม่กล อเอนอเอน แม่กล ทุกตัวในหน้านี้ถ้าสะกดด้วยนอหนูเป็นแม่กลค่ะ ขอแอนอแขน สออนอสอน ยอโอนอโยน ขอเอียนอเขียน ดอเอือนอเดือน เป็นยังไงคะนักเรียน สะกดด้วยนอหนูทุกตัวเลย ตามสีฟ้าที่ครูจุดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้แม่กลทุกตัวเลยนะคะ เพื่อให้นักเรียนจำแม่นว่าแม่กลสะกดด้วยนอหนูนะ อ่ะ ไปดูหน้าต่อไป ยังคงเป็นหน้าแม่กลอีกเหมือนเดิมค่ะ อืม ขอเขียนอย่างไรดี เอางี้ดีกว่าไม่รวมแล้วเนาะ หน้านี้ครูแยกเลย แยกชุดที่หนึ่งของคลิปนี้เลย ไม่รวมแล้ว อ่ะ นักเรียนต้องไม่ไล่เลขเยอะ ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นเทคนิคของคุณครูไม่เกี่ยวกับใคร ไม่มีผิดถูก ทำตามครูไปแล้วกันนะคะ ของคลิปนี้ก็เป็นชุดที่หนึ่งไปเลย ไม่ต่อดีกว่า คุณครูจำไม่หมดจดไม่ไหวนะคะ มันเยอะจัด อ่ะ ต่อไปค่ะ ชุดที่สองนะคะ ของคลิปนี้นะคะ เอาล่ะมาดูกัน นักเรียนก็เขียนตามครูไปเนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรที่ผิดนะคะ อ่ะ มาดู เพราะคุณครูเป็นผู้กำหนดเอง ต่อไปนะคะ ยังคงเป็นแม่ แม่กน เวลาเขียนก็กอนอกล เวลาอ่านก็กอโอนอกลนะคะ อ่ากอโอนอกลนะมันเล่นกลนะคะ อ่ากอโอนอกล เอามาดูกัน หออานอหานไม่เอกหาน บออานอบานไม่โทบ้าน ฝออุนอฝุ่นไม่เอกฝุ่น ออนออนไม่โทอ้อน ฝออะนอฝัน ชออัวนอชวน มอเออนอเมิน กอโอนอกลไม่โทก้น ซอโอนอซน ปอเอะนอเป็นอ่าหน้านี้น่ารักมาก มีแต่แม่กนหมดเลย เอาละไปกันดีกว่า ไปดูหน้าต่อไป อันแน่ หน้านี้เริ่มมีคำมาตราตัวสะกดอื่นผสมมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังยึดแม่กนเป็นหลักอยู่ดี คือถ้าให้สนใจว่าแม่กนเวลาไปเจอบางคำ มันไม่ได้มีแต่นอหนูตัวสะกดอย่างเดียวนะ เช่นคำว่ากำนัน ครูเชื่อว่านักเรียนรู้จักกำนันนะคะ ก็กออำกำนออะนอนันแน่ สิ่งที่สนใจอยู่ตรงนี้ นออะนอนัน ตื่นนอน อ่าแม่กนทั้งคู่เลย ตออือนอตื่นเมฆ ตื่น นออนอนอน ตื่นนอน ดออีนอดิน ปออือนอปืน ดินปืน แม่กนนะคะ แม่กน แต่ไม่ทุกคำ เฉพาะคำที่ครูจุดด้วยสีฟ้านะคะ ออาจอเอียนอเจียน อาเจียนนะ ฝออือนอฝืน ทอโอนอทน ฝืนทน โอ้โห คำนี้ ถออนอถอน ขอโอนอขน ถอนขนนะคะ จออำจำเป็นแม่กอกานะคะ จออวนออวนอนวล จำนวน เรียนไปแล้วในวิชาคณิตนะคะ จำนวน ยออือนอยืน ยออานอยัน ยืนยัน โอ้คำที่เก้าน่ารักมาก น่าสงสารด้วย ออนออนไม่โทอ้อน วอนอวอน อ้อนวอนนะ จึงเป็นที่มาของคลิปนี้นะ นักเรียนหญิงมาบอกคุณครูอ่ะหนูอยากอ่านเอง หนูรอแม่ไม่ได้ แม่กลับมืดตลอดเลย ครูทำคลิปให้ได้ไหม โอ้นะ คุณครูได้ยินเสียงแม้เป็นหนึ่งเสียงของนักเรียนหญิง แต่คุณครูรู้ว่าเด็กคนนี้ตั้งใจเรียนมาก ตลอดระยะเวลาที่สอนดูรู้ถึงความตั้งใจของนักเรียน ถึงเป็นเสียงเดียวก็อยากทำให้ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนตามมาอีกหลายคนนะคะพอเห็นเพื่อนพูดด้วยตามภาษาเด็ก ก็บอกครูทำครูทำหนูจะดูอ่ะครูก็เลยมีกำลังใจฟิตเปรี้ยแน่นปึ่งเลยนะทำให้นักเรียนในวันนี้ ทออุทุรอเอียนอเรียนทุเรียนอ่าทออุทุแม่กอกานะคะสระอุนี่เป็นแม่อื่นไม่ได้เลยนะคะเพราะพยัญชนะผสมกับสระเป็นแม่กอกาอย่างเดียวเท่านั้น ก็จบนะคะจบจบไหมจบดีกว่ามั้งนะเพราะว่ามันจะเจอต่อไปแม่อื่นแล้วค่ะคลิปนี้ก็เอาเท่านี้นะขอสอนเท่านี้นะเอาเท่านี้ดูจะดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่อ่าคลิปนี้คุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากนักเรียนเมื่อเข้าเรียนคลิปนี้ขอรูปถ่ายน่ารักน่ารักเห็นหน้าจอกับตัวนักเรียนนะว่าเข้าเรียนนะเพื่อความชื่นใจของคุณครูสักภาพหนึ่งแล้วกันคนละภาพสวัสดีค่ะ